พี่น้องวันนี้มีขนมหวานมาฝาก อากาศร้อนๆ มากินขนมหวานด้วยกันคุยกันไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า อากาศร้อนร้อนไม่ลองร้อนอีหลีเด้ร้อนกระดอกกระเดี้ย ก็เลย ทำขนมหวาน แตงไทยใส่ ลอดช่องนิดหน่อยแล้วก็ สาคูนิดหน่อยน้ำ ร้อน กับข้าวกับปลาก็ไม่ค่อยหิวไม่ค่อยอยากนะพี่น้องอากาศมันเอ้ามันอบมันร้อน ก็เลย ทำขนมหวานวันนี้ นี่แหละ อันคลิปเมื่อเช้าในเน็ตพูดภาษาอังกฤษแล้วมี พี่เขามาขอให้เน็ตแนะนำการ คบดูใจฝรั่งนะเน็ตจะทำเมื่ออื่นเด้อ ตอนเช้ามันฮ้อนอีหลีฮ้อนจนคิดอีหยังบ่ออก แซ่บแตงไทยหอมหอม ประเทศไทยกำลังเข้าหน้าแล้ง หน้าร้อนนั่นแหละ พ่อใหญ่ก็ยังกินอะไรไม่ได้เลย มันร้อน แกว่าเมืองไทยร้อนขนาดนี้ ประเทศแก ช่วงเดือนนี้ร้อนกว่าเมืองไทยอีก 45 องศาคุณ ขนาด 37 38 ยังบ่มีเนาะหมองสิอยู่พี่น้องเอ้ย 45 แต่เพื่อนว่าบ้านเพื่อนถ้าแดดร้อนหลายๆ เด็กน้อยไม่ต้องไปโรงเรียน เขาไม่ให้เด็กน้อยไปโรงเรียน บ้านเฮาไปเบิดให้แล้ว เด็กน้อยนั่งเหงื่อแตกโซกๆอยู่ เพราะเขากลัวเด็กน้อยร้อนจัดแล้ว ทำให้เด็กน็อก อากาศร้อน ไปเลยนะ มันเป็นยังไงเรานี่ ให้ซิมบ้าก่อน มันดื้อดื้อเด็กพี่น้อง ยัง ซิมบ้า ซิมบ้า What you do? ดื้อดื้อ 5 ปีแล้วจะ 5 ปีแล้ว พอเห็นดอก ถ้าหมดมือหมดเวรนอนอยู่ในห้องแอร์ เพิ่งจะออกมานี่แหละ แม่นั่งตากพัดลมลูกไปนอนอยู่ในห้องแอร์ เบิ่งเอาโลด อยู่กับพ่อเขา พอแล้ว เอาเน็ตทำคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ก็มี FC ที่บ่แม่น FC เน็ตหรอก FC หลงทาง เข้ามาเม้น เข้ามาพูด เข้ามาบูลลี่เน็ต บอกเร็วๆว่า ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ ผู้ใดเข้ามาบูลลี่เน็ตนะ เน็ตบอกว่าเด้อ แต่ถ้าเน็ตตอบกลับนะ รับให้ได้ ฮ้วนกันวูบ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  บัดทีนี้เวลาเฮาตอบกลับ ว่าเราพูดไม่สุภาพว่าเราพูดนู่นนี่นั่น ว่าเราพูดไม่ให้เกียรติ แล้วเวลามาพูดมาเม้นเฮานะแต่ละเม้นเนี่ยโอ้สุภาพคักให้เกียรติเฮาคัก แนทรู้อยู่หรอกว่ามาจากไหนแต่ว่า แนทตอบกลับคือจบแนทไม่ เป็นคนที่ยุแยงตะแคงรั่วให้ไปตีกับ ใครต่อ แต่ว่ารับให้ได้เวลาแนทตอบกลับแนทบอกแล้วบูลลี่แนทบูลลี่โลดเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์โลด ก็ว่าเจ้าของช่องเขาสิอัน ไม่มีสิทธิ์ตอบกลับไม่มีสิทธิ์อันพูดกลับบอก ถ้าคอมเมนต์บูลลี่ธรรมดาก็โอเค อันคอมเมนต์ไหนที่ว่าแบบ เรียบเรียบเคียงเคียงแบบเสียบเสียบเฉียงเฉียงแบบอยากให้เฮาทะเลาะกันตลอดไปนะตอบกลับหน้าหงายทุกคลิปเลยจ้ะทุกคอมเมนต์ พวกคุณมีความสุขบอกพวกคุณเข้ามาดูคลิปผู้นี้แล้วก็ มา สอดแนมไปบอกผู้นั่นคุณไปดูคลิปผู้นั่นแล้วคุณ เป็น FC คือคล้ายๆกับยุแยงน่ะ เรายังไม่ได้พูดให้ใครก็หาว่าเราพูดให้ คือแบบอย่าง ทำไมถึง ไม่สนับสนุนฝ่ายของพวกคุณไปทำไมพวกคุณถึงเป็นคนแบบ ว่าจะสิเว้าจังใดละคนประเภท นี่เนาะ บอกง่ายๆซะ เวลาเราพูดภาษาอังกฤษก็ว่า พูดภาษาลาวโลดอีหลามันสิแปลเป็นแนวอื่นเอาแปลว่าภาษาอังกฤษคุณไม่เข้มแข็งตัวหากคุณแปลไม่ออกว่าเขาพูดว่าอะไร มันเป็นปัญหาเจ้าเลยค่ะมันบ่ได้เป็นปัญหาเจ้าของช่องได้ค่ะ แปลให้ดีเด้อ แปลว่าเดี๋ยวแปลผิดแปลถูกแปลเป็นว่าข่อยไปด่าเจ้าเนี่ยบ่แม่นเด้ แล้วอีกคนหนึ่ง น่าจะ เลิกติดตามไปแล้วแหละ อันนี้ มาพูดมาบอกเฮ้า จะชื่ออะไรเนี่ยไปเอ่ยชื่อหรอกขี้เกียจจำแล้ว พูดภาษาอังกฤษ ป้าพูดได้เก่งกว่า ป้าพูดได้ดีกว่าหนูแล้วกันแหละ แต่ป้า อะไรอะ อยากบอกว่าหนูมองโลกในแง่ร้ายเกินไป อยากสิฝากไปหาคุณป้าแคปคอมเมนต์นี้คือกันเนาะว่า อ่านคอมเมนต์ป้ามาสามสี่คอมเมนต์ที่มาเม้นใต้คลิปเน็ตนะ ป้าเป็นประเภทผู้หวังดีประสงค์ร้าย คือเว้าแบบเว้าให้ฟังดีอะแต่ลึกๆแล้วป้าประสงค์ร้ายคือแบบ อะไรอะไปดูช่องนั้นมาแล้วก็มาดูช่องเราแล้วเอาช่องของช่องนั้นกับช่องนี้มาเปรียบเทียบประเทศนี้มาเว้ามาวิจารณ์ในจุดกลาง ป้า ถ้าป้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นอันคนดีแหละ แต่ป้ามีจุดประสงค์เฮ็ดให้คนตีกันโดยที่ป้านั่งหัวเราะแล้วก็มีความสุขในการเห็นคนทะเลาะกันเด้ จักชื่ออีหยังบ่ฮู้เน็ตบ่ได้จำแต่รู้ว่าเพิ่นส่งมา3-4คลิป แล้วคลิปก่อนนู้นเมื่อ6 เดือนที่แล้วเน็ตก็ไปอ่านคือกันป้าคนเดียวกันนี่ล่ะ เอ้า เป็นหยังคือต้องอวดของต้องอวดสามีคือดูแปลกแท้เมียฝรั่ง ของแปลกเนาะ เออ แปลกก็แปลก แปลกก็แปลกซะเถาะแต่ก็จะดูไปจังซี่ล่ะนะฟังเน็ตเลยว่าเน็ตไปอ่านความหมายของคลิปที่แกเขียนมาแล้วมันเหมือนกับดี แต่มันก็บ่ดี มันเหมือนกับจะว่าประสงค์ร้ายมันก็บ่แม่นเน็ตก็เลยส่งข้อความไปหาเพิ่นว่า ป้าต้องการอีหยังจากช่องหนูกับช่องของเขา ป้ามีจุดประสงค์อีหยังอยากให้คนแตกแยกกันบ่อยากให้คนผิดข้อกันบ่คือแบบคล้ายๆจะพูดเอาดีฝั่งเราก็ไม่ใช่จะเอาฝั่งดีฝั่งไหนก็บ่เชิงนะพี่น้อง ถ้ามาฟังอยู่คลิปนี้ก็สร้างเด้อคือคล้ายๆแบบ เป็นคนยุแยง ดูความทะเลาะวิวาทของคนอื่นแล้วมีความสุขนะบ่ได้ว่าเป็น FC ผู้ใดผู้หนึ่งแต่มีความสุขเวลาเห็นคนอื่นเขาทะเลาะกัน พอเฮาเว้าพอเฮาจับทางถูกก็ว่า โอ้หนูดูเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายเกินไปเนาะบ่แม่นมองโลกในแง่ร้ายเกินไป แต่ว่าอ่านคอมเมนต์ของป้าแต่ละคอมเมนต์แล้วคือมันเป็นคอมเมนต์ที่คล้ายๆกับอิหยังวะ อิหยังเขาเรียก ติดตามเพราะความสะใจเห็นคนเขาผิดกัน ขัดแย้งกันนี่แหม หลายข้อความเติบอยู่เพิ่นส่งมา เน็ตลบทิ้งเบิดแล้ว บอกเลยว่า เน็ตเอาออก เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังภาษาอังกฤษออก เน็ตบ่ได้ไปเว้าให้ใคร เน็ตเว้าให้ตัวเน็ตเองว่าช่องเน็ตเป็นชื่อ Net ไลฟ์สไตล์ แล้วก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับกินเล่นกีฬา แล้วก็พูดคุยแชร์บ้างกับสิ่งรอบตัว แล้วก็อาจเที่ยวบ้างโน่นนี่นั่น แล้วเน็ตก็เลยบอกว่าสามีก็ถามว่า เธอเฮ็ดงาน YouTube มีคนเข้ามาเม้มนู่นนี่นั่นไหม อันนี้เขาถามอีหลี แกก็เลยบอกปล่อยวาง อย่าไปตอบโต้ อย่าไปด่า อย่าไปนู่นเขากลับ เพราะว่าการที่เธอไปตอบโต้เขากลับ การที่เธอไปอิหยังเม้นไปเม้นมา มันเฮ็ดให้อะไรอะ จิตของเธอหั่นละจะบ่ดี ทำให้เธอเป็นคนที่บ่มีอะไรความสงบสุข เน็ตก็เว้าอีหลีตัวตามที่สามีเน็ตบอกแหม เน็ตยังบ่ได้ว่าไปบอกว่าผู้นั้นผู้นี้ เน็ตเว้ากับตัวของเน็ตเอง แล้วแฟนก็เลยถามว่าเป็นหยังคนไทยน่ะ คือต้องอิจฉากัน เป็นหยังคือต้องบูลลี่กันเอง ไหนๆก็เกิดประเทศเดียวกัน ไหนๆก็เกิดแผ่นดินเดียวกัน เป็นหยังคือต้องจ้องที่จะอิจฉากัน คือเว้าในครอบครัวเน็ตยังบ่ได้ไปก้าวก่ายผู้ใด ก็ยังมาว่าเน็ตไปจู้จี้ไปจี้ตูดไปจี้ดากผู้ใดอีก ก็เลยว่าเอาอีหยัง แล้วคลิปก่อนจะจบก็แค่บอกว่าลูกสาวเน็ตชื่อหยัง เกิดวันหยัง เกิด พ.ศ. อีหยัง เป็นหยังเขาคือชื่อนี่ชื่อนั่น ยังบ่ได้ไปลามปามผู้ใด ยังบ่ได้ล้ำเส้นไปหาผู้ใดเลย ก็ยังมีคนมาว่า มีคนมาเว้า เวลาเฮาบ่เว้า ก็สร้างภาพให้เฮาตีกับคนอื่น เวลาเฮาตีกับคนอื่นก็ว่าเฮาอันไปเกาะกระแส นี่แหละเน็ตถึงบอกว่า คนบางกลุ่ม คนที่อยู่แบบยุแยงให้คนตีกันน่ะ พวกคุณน่ะโรคจิตบ่ ก่อนที่จะว่าฉันอากาศร้อนเป็นบ้าเป็นนู่นเป็นไบโพล่าพวกคุณน่ะ ว่างบ่ไปพบหมอไปรับยาช่องสีเนี่ย เขาเว้าอีหยังเขายังบ่ได้ ไปก้าวก่ายชีวิตอีหยัง ฉะนั้นเวลาเขาอ้าปากอีหยังก็ผิดเบิดตัว นี่แหละแนวที่เฮ็ดให้เน็ตศูนย์ แล้วพอเฮาตอบกลับ ว่าเฮา เว้าหยาบคายว่าเฮาตอบแรงว่าเฮานู่นนี่นั่น แล้วเวลาเจ้าของมาเม้น เจ้าของคิดบอกว่ามันแฮงบ่สำหรับคนที่เขาอ่าน บอกแล้วเม้นได้บูลลี่ได้ แต่รับคำตอบที่เจ้าของช่องเขาจะตอบกลับให้ได้คือกัน แต่ละคนสิมาแบบ อิหยังวะ เขาเรียกอิหยังก่อน ซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์ ไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ติ บ่มีเงาหัวหั่นแหมเป็นรูปดำๆนะบ่มีอีหยังเลยวงกลมหั่นแหม แต่สิมีชื่ออยู่ดอก เว้าภาษาอีสานก็ได้อีหล่าเพิ่นว่าจั่งซั้นอีก อ่ะเป็นหยังคือแขวะแท้จักสิแขวะอีหยังมื้อเช้ายังบ่ได้แขวะผู้ใดเลย เออเขาคิดคอนเทนต์อันนี้ได้เขาก็มาเฮ็ดของเขาตามปกติเขายังบ่ได้ แขวะผู้ใด พวกคุณหั่นล่ะ ว่างเกิน วันๆบ่ได้เฮ็ดหยัง เลยจ้องแต่สิแหย่รังแตนผู้นั้นจ้องแต่สิไปแหย่รังผึ้งผู้นี้ อาชีพหลักคือนินทาชาวบ้าน อาชีพรองคือยุแยง ปั่นหัว คนให้ตีกันและตัวเองนั่งเบิงบัดทีนี้ อาชีพเลี้ยงปลาเลี้ยงทองบ่มี ให้หายซะเถอะ ว่า อันเนี้ย เว้าให้พวก คนที่ จักมาจากทางใดดอก แต่บอกเลยว่าบ่แม่น FC Net เพราะว่า ฮู้จากทางมาทางไปอยู่ อีกคนกระเด็นออกไป บอกว่าให้เฮาไปเรียน ให้เฮาไปโน่นนี่นั่น เคยบอกไปคลิปก่อนนู้นแล้วว่า สิเรียนเฮ็ดหยัง สิเรียนไปเพื่อหยัง เพราะว่าบ่ได้คิดสิไปอยู่บ้านสามี อีกอย่างคือ เฮาเว้ากับสามี สามีเฮารู้เรื่อง เฮาเข้าสังคมหมู่สามี เขาสามารถฟังเฮาออกได้ อยากสิรู้เสียเหลือเกินว่าคุณ มีความสามารถดีกว่าฉันจริงบ่ กับการที่คุณว่าคุณเว้าภาษาอังกฤษได้ดีกว่าฉัน กับการที่คุณว่าคุณสามารถสื่อสารได้ดีกว่าฉัน ฉันบ่เชื่อดอก ตราบใดที่ฉันยังบ่ฮู้ ฉันยังบ่เห็น แต่ฉันน่ะ สามารถที่จะมาเฮ็ดคลิปออกมาได้ว่า เออ เนี่ย ฉันพูดได้ ฉันฟังออก แต่เรื่องเขียนน่ะ ยอมรับเขียนยังบ่ทันเก่ง พยายามฝึกอยู่ แต่เรื่องฟัง เรื่องสนทนา เรื่อง การอ่านได้อยู่บ้าง แต่การเว้า การฟังเนี่ย ได้ประมาณ 90 98% การอ่านได้สักประมาณ 85% แต่การเขียนเอาให้สัก 50% แต่เป็นหยังคือบ่เรียน เพราะว่า เรียนไปเฮาก็บ่ได้ใช้ เฮาอยู่เมืองไทยเพราะคิดอยู่แล้วว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตขออยู่เมืองไทย บ่ได้มีแพลนหรือมี แผนอิหยังว่าสิย้ายตัวเองไปอยู่บ้านสามี ถึงลูกจะเรียนจบหรือว่าถึงจะ อายุหลาย ก็แค่ไปๆ มาๆ เอา เป็นหยังคือบ่ไปติ หนึ่ง บ่มัก อาหารเขา เป็นคนกินยากอยู่ยาก สิไปยาก ให้สามีเฮ็ดหยัง สอง เป็นคนที่คิดฮอดบ้าน แล้วสาม ถ้าเป็นหยังขึ้นมา คืออยู่บ้านเฮามันดีกว่า ไปอยู่พู้น เฮาหัวเดียวกระเทียมลีบ เฮาบ่มีผู้ใด อยู่นี่ถึงเฮาจะอยู่ผู้เดียว แต่เฮาก็ยังฮู้ว่าเป็นบ้านเฮา เฮาสามารถที่จะไปนู่นไปนี่นั่นได้ เฮาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่อยู่นู่น มันช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ก็ต้องติดต่อรัฐบาล หรือบางทีเฮาไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนไทยนำกัน ถ้าเขาบ่อยากให้เฮาได้ดีล่ะ ถ้าเขาบ่อยากช่วยเฮาล่ะ ถ้าเขาบ่อยาก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ถ้าไปแล้วเขาสมน้ำหน้าเฮาตื่มล่ะ ถ้าไปแล้วเขาบ่ให้ความร่วมมือล่ะ หั่น มันบ่คือกันกับเฮาอยู่เมืองไทย ถ้าเฮาอยู่กับเขาบ่ได้ เฮาก็ยังมีทางไป เฮาก็กลับบ้านเฮา เฮาก็มีบ้าน เฮาก็มีแม่ เฮาก็มีที่ ถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปสร้างไปเฮ็ดไปทำไว้ ตอนนี้แม่ก็มีคนดูแลอยู่ แม่ก็มีเงินกินเงินเก็บ เฮาก็เก็บเงินตรงนั้นไว้ ถ้าหากวันไหนวันหนึ่งเฮาเกิดการเลิกลาหย่าร้างกันมา เฮาก็ค่อยเอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุน เปิดร้านขายของ หรือว่าไปเปิดร้านขายของชำอีหยังก็ได้ ก็ใช่ว่าเฮาบ่มีเงินเก็บ เฮาบ่มีเงินเลยในบัญชี เน็ตคิดไว้เบิดทุกอย่าง เน็ตวางแผนไว้เบิดทุกอย่าง ก็ใช่ว่าสิมานั่งอะไรล่ะ บ่ได้รู้ว่าตัวเองจะเป็นจั่งใดมาจั่งใด ถามว่าน้อยใจบ่เวลาคนมาว่าสามีบ่คิดอยากจะพาไปอยู่ บ่เคยน้อยใจ และก็บ่น้อยใจพร้อม เพราะถึงเอาไปอยู่ เน็ตก็บอกแกแล้ว เน็ตบ่ไป แต่ให้ไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมลูก เยี่ยมเต้าจั่งซี้ เน็ตไปอยู่ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความคิดเห็นหรือความพอใจที่เขาสิเอาไปอย่างเดียว มันต้องถามความคิดเห็นหรือความสมัครใจของเฮาพร้อมว่าเฮาอยากไปบ่ แต่ส่วนมากแล้ว คนเมียฝรั่งด้วยกันก็สิคิดว่าสามีบ่อยากเอาไปดอก เพิ่นอยากไปพอแฮงแล้ว พุ้น ก็มาตัดสินใจแทนเฮา เพราะหน้าตาจั่งซี้ ผู้ใดสิเอาไปนำ พุ้น เพิ่นมาเว้า มาตัดสินใจเบิดทุกอย่าง เพื่อสิมาฮู้ดีกว่าตัวเฮาได้จั่งใดว่าเฮาอยากไปบ่อยากไป ถามเน็ต 100 ครั้ง เน็ตก็สิตอบคำเดียวว่าเน็ตบ่ได้อยากไปอยู่ แต่ถ้าให้ไปหาญาติเน็ตไป เพราะเน็ตรู้ตัวดีว่าเน็ตเป็นคนยากเติบในการอยู่การกิน พ่อใหญ่แกยังว่าเลย เน็ตถ้าบ่มีข้าวเนาะ บ่มีข้าวสาร บ่มีขนมจีน บ่มีอาหารไทย เธอสิบ่ตายติ เน็ตยอมรับว่าเน็ตเป็นคนที่อยู่ยาก เน็ตเป็นคนที่เลือกกินเด้อจ้ะ บ่แม่นบ่เลือกเด้ เห็นหน้าตาขี้ฮ้ายฟันเหยินก็ได้เลือกกิน แกก็เลยว่า ฉะนั้นอยู่เมืองไทยล่ะดีแล้ว เฮาค่อยไปพักผ่อน เฮาค่อยไปหาลูกเอา ก็ถามแหน่แหม พอเฮาเว้าจั่งซี้ก็บอกบ่แม่นดอก เขาโกหก เขาตอแหล มันอยากไปสิตาย คนถ้าหน้าตาอยากไปมันสิเป็นจั่งซี้บ่ ถามกลับแหน่ เขาก็ต้องซีเรียสเขาก็ต้องกระวนกระวายแน่ๆแต่นี่เขาหน้าตาเขาเฉยเขาซื่อๆเขาเฉยๆอยู่เขายัง enjoy อยู่ นั่นก็หมายความว่าเขามีความสุขณตรงนี้ แต่เป้าหมายที่เขาอยากจะเห็นก็คืออนาคตของลูก อนาคตของเด็กน้อย ตัวเฮาน่ะแก่ลงทุกมื้อ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ถามหาทุกมื้อ เห็นคนตายหลายหลายวันนี้ อ่านข่าวเอาคนอายุ50ปี เสียชีวิตแล้วหัวใจวาย54ปีหนึ่ง เลยทำให้คิดว่า คนเฮาน่ะอย่าว่าแต่เขาอายุหลายแล้วเขาสิไปก่อนเฮาเฮานี่จักสิไปก่อนเขาบ่อย่าคิดแต่จะไปเอาสมบัติสามีเด้อ คนเฮาน่ะมันรู้แต่วันเกิดมันบ่รู้วันตาย เน็ตเลย คิดว่าการที่เฮาสิไปคิดว่า เขาแก่กว่าเขาสิไปก่อนหั่น มันเป็นบาปตัว เพราะจริงๆแล้ว คนเฮาน่ะ มันบอกบ่ได้ดอกว่าคนไหนสิไปก่อนคิดแต่ว่าวันนี้เฮาทำดีแล้วไป วันนี้เฮาดูแลครอบครัวเฮาดีแล้วไป วันนี้เฮาทำหน้าที่เต็มที่แล้วหรือยัง บางคนก็ว่า บ่ได้เฮ็ดงานดูสามี อยู่บ้านดูแลสามีแก่ สามีคงสิช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ การที่ว่ามาว่า เป็นคนรับใช้ของสามีมันก็บ่ถูก การที่สามีให้เงินเฮาใช้จ่ายซื้อกับข้าวกับปลานั่นหมายถึงมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องเป็นคนดูแลหม่องนี้ ก็อย่ามากะมาแบบประณามตีหน้าว่าเมียฝรั่งที่บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ ไปนู่นไปนี่เพราะสามี ให้ดูแลเป็นคนรับใช้ไหมไม่งั้นเมียฝรั่งที่เขาอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เมืองไทยรวยกว่าเน็ตเขาก็อยู่แต่บ้านพุ่นเขาเข้าแต่ร้านเสริมสวยขัดเล็บทำผมพุ่นนะ แต่เขาก็ไม่ละเลยหน้าที่การงาน ในบ้านไม่ว่าจะ ซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านเขาเฮ็ดเบิด เขาสิบ่เป็นคนใช้กว่าบ่ ความคิดแต่ละคนความคิด แตกต่างกันไป ก็อย่ามาว่า อยู่บ้าน นั่นหมายถึงเฮาเป็นคนใช้เฮาเป็นคนดูแลผู้ป่วย จักเขาหรือเฮาล่ะจะป่วยก่อนกัน พอมาเว้าจั่งซี้ก็อย่าหาว่าไปแขวะผู้ใดเด้อเพราะว่า เฮาก็อยากจะเว้าในความ คิดเห็นของเฮาเหมือนกันว่าเฮาอยู่นี่เฮาบ่แม่นคนรับใช้ผู้ใด เฮามีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่างมากกว่าคนที่เขาเว้าให้ด้วยซ้ำไปว่า เราเป็นคนรับใช้ เฮาอยากไปไหนเฮาก็ไป เฮาอยากไปเจอเพื่อนเฮาก็ไปเฮาอยากไปกินข้าวเฮาก็ไปไปได้เบิดเพียงแต่ว่าเฮาสิไปบ่ไปแค่นั้นเอง นี่ล่ะ เวลาเฮามาระบาย เวลาเฮามาพูด ก็ว่าเฮาไปแขวะ ก็ว่าเฮาไปพูดนู่นนี่นั่นถึงคนอื่น แล้วเวลาเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยัง เวลาเฮาอยู่ซื่อๆ เวลาเฮาบ่ได้เว้าให้เขา เวลาเขาเว้าให้เฮา เป็นหยังคุณคือบ่ไปว่าให้เขาแน่ คุณก็ปกป้องเขา เวลาเฮามาเว้าให้เขา มาเว้าในความรู้สึกของเฮา คุณก็ว่าฉันแขวะเขา ฉะนั้นคนในกลุ่มนี้ที่อยู่ในกลุ่มมืดที่บ่มีหน้ามีตา มีแต่ลูกกลมๆ หัวกะโหลกกลมๆ นะ แล้วมาเม้นใต้คลิปของแต่ละคนที่เขาทำยูทูบ จิตใจคุณเฮ็ดด้วยอีหยัง จิตใต้วิญญาณคุณทำด้วยอีหยัง ความริษยาบ่ ความอิจฉาริษยาบ่ หรือความกิเลสตัณหามันหลายบ่ หรือว่าคุณมีปมในชีวิตของคุณบ่ คุณไม่มีทางออก คุณเลยไปหมองนั้นที คุณมาหมองนี้ที แล้วคุณเอามายุแยงใส่กันบ่ ถามแน่ว่าชีวิตของคุณตอนนี้มีความสุขดีหรือเปล่า คุณร้อนรุ่ม คุณกระวนกระวายหรือเปล่า นี่เว้าภาษาอีสานแล้วเด้อ ฟังแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์เมื่อเช้านี้นะ จะมาจาก FC ช่องไหนบ่ฮู้ แต่จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ คนนี่แหละ และมี FC เน็ตคนหนึ่งที่เขาเว้าดีมากว่า เออ เน็ตก็เว้าภาษาอังกฤษดีอยู่ สามารถเว้าได้ยาว คือเฮาก็พยายามพัฒนาตัวเองนะ เฮาพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่มีคนสามสี่คนนี่ล่ะ มากดเฮาลง พยายามทำให้เฮาหยุด บอกเลยเด้อ ณ ตรงนี้ว่าสิบ่หยุด สิเดินหน้าเฮ็ดคลิปจั่งซี้ต่อไป สวัสดีจ้า